วันนี้เบอร์เกอร์แบร์เราพามาที่ ครัวแห่งการทำขนมปังครับผม วันนี้พ่อครัวของเราครับเป็นนักร้องเบอร์เกอร์แบร์ครับผม วันนี้จะมาทำ เมนูพิเศษเป็นขนมปังทาเนย
คือเมียมือกีตาร์ครับเนย
ใช่ครับ
ครับ
เรียบร้อยหนึ่งลาย
เรียนสั้นว่า จีนแดกเนยครับ
ผมรักแฟนครับผมรักแฟนครับ
รักแฟนครับ เป็นไงล่ะ
นี่คืออะไรครับ
แฟนเมียผมต้องมา
นี่เราเรา เราจะทำการปิ้ง สูตรเบอร์เกอร์แบร์
ดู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 คนที่ทำจำนาน
นี่โจ้แฟนแก้วครับ
แล้วเพื่อน เฮ้ยนี่ชำนาญนี่ชำนาญจริง
อะไรเนี่ย
มันเป็นสูตรเป็นสูตรสายทางนี้ดิไม่เห็น
มันเป็นสูตรของกูไม่ต้องใส่เนยเลยขนมปังกูเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เค็มมือมึงไงสัส
แหมไม่ต้องใส่เนยดิเพราะตัวเองใส่เนยเยอะแล้ว หลายดอกแล้ว
ห่วย
โจโจโจใส่นี่ดิ
เฮ้ยกูบอกว่ากูไม่ใส่ ไอ้เหี้ย
โจใส่นี่ดิ
ใส่เก่งว่ะ
เอาเร็วดิบังกล้อง
โจ้กูไม่ใส่น้อยสองแบบกูไม่ใส่ กูไม่ใส่ ตัดใหม่ดีกว่ากู
แฟนแฟนอะไรนะครับ
รักแฟนครับผม
ไม่เมื่อกี้บอกว่าแฟนมีแฟนก็มาอะไรแฟนไม่มาไม่มีอะไร
แต่แฟนไม่มาก็คือแฟนมีครับผม
เป็นสูตรถ้าจะให้ขนมปังเอ่อมีความนุ่ม
ไม่ต้องใส่เนยเลยครับ เค็มมือแม่งครับ
มึงจ่ายคนนี่อ่ะถ่ายขนมปัง
เซ็งไม่ต้อง นี่ครับเนยไม่ต้องใส่ครับ เค็มกับมือมาครับ ดูครับโอ้ยพี่ด้วยโอ้ยเยี่ยม
เราลองอันนี้ดิครับ
อย่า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  อย่ากูกินดีๆเลย
ไม่อันนี้ทำไม่ดีแต่กูก็กินปิ้งมาแล้วเฮ้ยอย่าบ้าโย
ไอ้ของกูไม่ต้องมาเยอะ เปลี่ยนจริงมึงเนี่ย
เฮ้ยท้องจะแตกว่ะ
กินโชว์ครับกินโชว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมนายเอามากินอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มองไม่เห็น
เมื่อยครับ
ไม่แล้ว ถอยถอย
ส่งข้อคลิปหน้าหน่อยครับ